อืม
แล้วก็มีพระ
นั่นไงที่เลื่อนอยู่นะ
โอ้พระองค์นี้แบบ แข็งมากเลยอ่ะจับเหมือนกับจะเป็นหินอ่ะ
เออ
อืมอันนี้พระอะไรอ่ะมัน
นี่แหละ อันนี้ เขาเรียกซุ้มกอ
ซุ้มกอ
ของกำแพงเพชร
เป็นดินใช่ไหม
อ่า
เนี่ยดูดิ
อันนี
อัน้นี้
เป็นของกุไอ้นี่ลานดอกไม้
ลานดอกไม้
อ่าซุ้มกอ
ซุ้มกอนี่เป็นพระจังหวัดอะไร
จังหวัดกำแพงเพชร
อ๋อกำแพงเพชรอ๋อ
กำแพงเพชร
ก็เหรอ
เมื่อก่อนเขาจะเรียกไอ้นี่อะชากังลาวไง
อ๋อ
อ่าชากังลาว
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยจับผิวสัมผัสนะเหมือนหินเลยอ่ะ
อ่า
เหมือนหินมากเลย
ใช่ใช่เพราะว่า
อันเนี้ยสงสัยตอนสร้างแล้วตกแน่เลย <laughs> เนี่ยดู
ฮะ ไม่ตกก็ไม่ตกหรอกเป็นการถอดพิมพ์ออกมาแหละเออเนื้อเขาก็จะนี่พระองค์นี้ก็คือว่าเขาจะเรียก
อ่ะ อ่ะ อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ นึกว่าตกแต่ตรงเนี้ยบูบูเนี่ย
ไม่จริงๆแล้ว
ไม่ตัดขอบด้วยเหรอทำไมอ่ะ
ไม่องค์นี้เขาเรียกพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่า เขาไม่ได้ตัดขอบแล้วก็ ด้านนอกอ่ะจะเป็นลักษณะคล้ายแบบว่าวงกลมใช่ไหมเพราะธรรมดาพระซุ้มกอเนี่ยถ้าตัด
เออ จะตัดขอบมันจะเป็นอย่างนี้นะเออเคยจะเห็นแต่ว่าขอบเนี่ย
ใช่แต่องค์เนี้ย องค์นี้ไม่ได้ตัดขอบไง
เออเหรอ
ถ้าตัดขอบก็จะพอดีกับองค์พระไง
เออ
อืม
ไม่ตัดขอบนี่เป็นรุ่นของเขาหรือว่าช่างเขาลืม
ไม่แน่ใจ
<laughs> ช่าง
<laughs> เราก็
คือว่าบางทีแบบทำเยอะไงแล้วก็ลืมไงลืมไม่ได้ตัดขอบปนๆไปมันก็เลยหายากเอามีเยอะเหรอ
ไม่ มันมีเยอะเหมือนกันนะเออมันก็
อ๋อ
มีปริมาณ
อ๋อเพื่อนว่าอีกกรณีหนึ่ง
เออ
คือตัดขอบบ่อยๆแล้วเมื่อยไง <laughs> เหลือเยอะกูไม่ตัดขอบแล้วกู
<laughs> อืม
ไปเลยแบบนี้เลย
บรรจุเลยไปเลยหรือเปล่าฮะ
หรือว่าจะเป็นเพราะว่าถ้าจะว่าพระองค์
เออ
เล็กแล้วไม่ตัดพระซุ้มกอเนี่ยมีเล็กกว่านี้อีกนะขนาดเท่าใบมะขามอะนะ
เอาเลย โอ้เลย
เพราะว่าพระซุ้มกอนี่ขนาดที่ว่าตอนนี้เขาขุดโกกันเนี่ยเขาต้องใช้ตะแกรงร่อนเลยนะ
เอาเลย
อ่า
แล้วใหญ่กว่านี้ก็มีเดี๋ยวถ้างั้นอ่ะก็มีหลายไซส์เดี๋ย
ก็นี่เพื่อนก็ดูนี่ก็ยังนี่
ไหน
ก็ใช่ นี่ก็ซุ้มกอ
เอาเลย
เนี่ยเล็ก นี่ยังมีเล็กกว่านี้อีก
เอาเลย
เพราะว่าซุ้มกอเนี่ยจะเป็นพระอะไรที่แบบว่าเหมือนกับว่าถูกโฉลกอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะมีหลายองค์แล้วเมื่อก่อนนี้เพราะความที่มีมากไง
เอาเลย
ก็เลยมีให้เขา แจกเขาไปมั่งอะไรเขาไปมั่งเออ
เอาเลย เฮ้ยทำไมไม่เพื่อนไม่ได้รับแจกเลยวะ
ตอนนั้นเพื่อนยังไม่ค่อยได้มาเยี่ยมเยือนไง
อ๋อ <laughs> อ๋อคือว่ามันจะแจกตอนที่เราไม่มาเยี่ยม
แบบ แล้วแต่ว่าไอ้
<laughs> ถ้าตอนเยี่ยมอะมันจะไม่แจก
องค์ที่เป็นพิมพ์ใหญ่อ่ะพิมพ์ใหญ่ที่ว่าเขาเล่นหากัน เป็นหลักล้านน่ะไอ้นั่นโดนงัดบ้านไป
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขามาขอเช่าแล้วไม่ยอมปล่อยเขากูก็เลยงัดบ้านแม่งซะเลย
อ๋อหมายถึงพิมพ์ใหญ่อ๋อส่วนใหญ่เขาเล่นพิมพ์ใหญ่
อ่าใช่แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วว่าถ้าเป็นของ ซุ้มกอของกำแพงเพชรเนี่ยให้เป็นพิมพ์ไหนก็ได้
อืม
แต่ว่าคือถ้าเราไม่ไปยึดติดกับค่านิยมอะนะ
อ๋อ
เออเพราะว่าสโลแกนของพระซุ้มกอนี่คือมึงมีกูไว้ไม่จนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นพุทธคุณก็น่าจะไปทางโภคทรัพย์อะนะ
อ๋อ
ทางแบบว่า ถึงขนาดแบบว่าเขาบอกว่ามึงมีกูไว้ไม่จนนะ
เนื้อพระท่านเหมือนมันๆด้วยนะแข็งแบบหรือแก่งมากเลยหรือแบบแก่งๆแต่ว่า
อ่า ใช่ อายุพระก็
เหมือนแบบเป็นมันๆแต่ว่าตอนแรก
หลายหลายร้อยปีอ่ะ
จับเหมือนเป็นหินทีแรก
หลายร้อยปี
แต่ว่ามีความเบาของดินอยู่ แต่ดูเนื้อเป็นดินแต่ว่าเวลาเราผิวสัมผัสอ่ะ
เพราะว่าดิ นแต่ละจังหวัดเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ ของมันเองไง ก็เหมือนกับอย่างพิษณุโลกก็เป็นพระทางเหนือเหมือนกันใช่ไหม
อืม
อ่าก็เนื้อพระก็ยังจะคนละโซนกับแบบ
อืม
กับกำแพงเพชรเลยใช่ไหม
ก็เหมือนนางพญาใช่ไหมแต่ก็แกร่งนะ
ใช่ เพราะว่าความที่ว่า พระปลูกกำแพงเพชรเนี่ยมีความพิเศษ ท่านถึงได้เอา สมเด็จโตท่านถึงได้เอาไปตำเป็นส่วนผสมไงที่พระแตกหักอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือว่า
ที่ได้จากการเปิดกุเนี่ย
ในผงเนี่ยอ๋อก็คือมีผงที่พระแตกสม่เด็จโตเอาไป
อ่า ใช ใช่ ใช่
ผสมอยู่ในวัดระฆังด้วย
ใช่ก็คือนี่แหละคือจากพระกุของ กำแพงเพชรนี่แหละ
อ๋อ
อ่า
นี่ก็เป็นหนึ่งในเบญจอยู่แล้วเนาะ
ใช่หนึ่งในเบญจ
อืม โอ้ เขาเรียกอะไรนะซุ้มกอ
อ่า
อม
แต่องค์นี้ก็
อ๋อเพราะมีซุ้ม
คือเรียกพิมพ์ขนมเปี๊ยะ
อ๋อพิมพ์ขนมเปี๊ยะเพราะว่า
อ่า
มีตัวข้างหลังเนี่ยเนาะไม่ได้ตัดขอบ
อ่า
อืม
อันนี้ก็คือซุ้มกอนี่เขาจะมีพิมพ์ที่แบบว่ามีกระหนก ไม่มีกระหนกแล้วก็จะมีเนื้อสีดำกระหนกก็ในองค์พระเนี่ยที่อยู่ข้างข้างองค์พระแบบว่าคล้ายรัศมีไง
กระหนกคือตัวหนกตรงไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อเหรอ
แต่ว่า ความที่ว่าเราดูแล้วมันเป็นลวดลายคล้ายไอ้ลายไทยนะเขาก็เลยเรียกซุ้มกันเขาก็เลยเรียกกระหนกแต่จริงๆแล้วเราก็
อืม อืม
มันคือเหมือนกับแบบว่ารัศมีไง
อ๋อก็คือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นผ้ากุเหมือนกันนี่
ใช่พระกุ
ก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนกุแห้งเลยทั้งนั้นนะเพราะว่าคราบกุอะไรไม่ค่อยมี
อันนี้อยู่ในดินเลยนะ
อ๋อเหรอ
อืมไม่น่าจะแห้งอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืมเพราะว่าภาพของพระที่ว่าอยู่ใน กุที่ไม่ ไอเนี่ยแบบว่าชื้นด้วยอะไรด้วยเพราะว่าพระ อาจจะเป็นเพราะว่าการแตกกุนี่ตอนที่เขาใช้รถเกตเพื่อจะปรับลานสร้างวัดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ถึงจะเจอพระแตกกุออกมา
อืม
วัดเนี่ย
ผมก็เป็นพระที่มีอายุมากเลยเพราะว่าต้องก่อนสมเด็จพระจันทร์โตอีก
ก่อน
โอ้โหหลายร้อยปี
อันนี้เพราะว่าตามประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าจะเป็นของพญาเลอไทยหรือลิไทยอะไรเนี่ยเพื่อนไม่แน่ใจ
มีไหม อ๋อ เออเออเออ
ว่าท่านเป็นคนสร้างบรรจุกุไว้เพื่อต่ออายุพุทธศาสนา
อืม อ๋อ
อะไรเนี่ย เป็น สืบราชวงศ์พระร่วงต่อกันมาอะไรนี่แหละ
1900ลิไทยป่ะลิไทยน่า
อ่า
อ๋อพระเจ้าลิไทยใช่ไหมเออ
จะเป็นลิไทยพญาลิไทย
อ่าพญาลิไทยเป็นคนสร้างบรรจุ
อ๋อ
พศ
กุไว้
1900
โอ้
พศ 1900
อันนี้
เหรอ
อืม
โอ้ก็ประมาณ1,400 ปีแล้วพันกว่าปีเลย
อ่า
อืม
อืม
พบครั้งแรกที่ไหนนะนะ
ก็
วัด
ที่กุวัดลานดอกไม้นะ
วัดลานหนอง
เออแล้วก็มามีกุทุ่งเศรษฐี
อืม
กุวัดป่ามืดเนี่ยก็จะไล่มาก็คือว่าจะเจอที่จะเจอกันนะ
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเนี่ย เพราะว่าองค์พระก็ยังสวยอยู่เลยมันแทบไปอยู่เลยเออ
ฮัลโหล
เอออันนี้ถือว่าสมบูรณ์อ่ะ
เออไว้เดี๋ยวไว้พี่โทรหาได้ไหมพอดีพี่
อืม
ติดประชุมอยู่ อืม อ่า ขายขายขาย
เนาะ
อืม เออเออเดี๋ยวพี่ขอ ช่วง ไว้เย็นๆนิดนึงได้ไหมเพราะว่านี่พี่ติดประชุมอยู่ยังไม่รู้ว่าเสร็จตอนไหนเนี่ย เออ เออเออ เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละตามนั้นแหละอืม อืม
เพราะว่านี่ถือว่าพระก็สมบูรณ์เนาะ ก็สมบูรณ์มากเลยเนี่ยใช่ไหมล่ะ
อ่า
เพราะว่ามันแกร่งเป็นหินไปแล้วอะ ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่มีรอยอะไรนะก็คือกดพิมพ์ออกมางัดออกจากเบ้ามาลักษณะนี้ก็อยู่ครบหมดเลยนะเพราะไม่มีรอยบิ่นแตกไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ใช่
ไม่มีรอยใช้ไม่มีอะไรอ่ะใช่ไหม
แต่ถ้าจะบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบว่าไม่ตัดขอบพิมพ์ออกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าเขาเรียกพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ย
ก็ช่างคงเหนื่อยอะ ไม่คิดว่าช่างคงเหนื่อยอ่ะเพราะช่างคงเหนื่อยอะพี่ว่าพิมพ์เนี่ยเราคนรุ่นหลังมาเรียกกันเนี่ยเพราะช่างคนเหนื่อยคือตัดไปเยอะไงตัดเยอะกูตัดไม่ไหวแล้วกูอันนี้เลยเข้าไปเผาแบบนี้เลย ให้มันแปลกไงน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าดูแล้ว
อืม
เออ อืมก็ต้องมีคนที่มีความรู้ถึงจะดูออกนะเนี่ยอย่างเรานี่ก็ดูไม่ออกอะนะ ต้องรู้รายละเอียดเขานะ อืมต้องดูผิวต้องดูอะไรเป็น
ก็พอดีว่าเป็นค นที่แบบว่าชอบศึกษาชอบสะสมแล้วก็อะไรพวกนี้อะ
อืม
ก็จะ อีกระดับหนึ่งก็คือว่าไอ้นี่แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของ เป็นวัตถุใช่ไหมเราก็ถือว่าเป็นวัตถุโบราณก็ได้ใช่ไหมถ้าอย่างฝรั่งมันเก็บพระเนี่ย
อืม อืม ใช่
ใช่ไหมมันนับถือคริสตศาสนาแต่มันเก็บนี่มันเก็บในแบบว่าวัตถุโบราณ
เรื่องอ๋อเป็นวัตถุโบราณ
อืม
ว่าความเก่าอายุเป็นพันปีอะไรพวกนี้ไง
ว่ามีอายุเป็นแบบหลายร้อยปีพันปีอย่างเงี้ยเออ เขาก็ถือว่าเขาเก็บแล้ว อืมของบ้านเราก็จะมาไล่ว่าทันไม่ทันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ไง
<laughs>
เออเพราะว่าเอาเรื่องของแบบจะมาตีเป็นเรื่องของราคาไง
อ่า
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เขาจะใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเขาไม่มาสนใจเรื่องพิมพ์ตรงแล้วก็ว่า
เออขอให้มัน
มันถึงก็โอเคแล้วอ่ะ
ถึงอ่ะเพื่ออายุมันถึงอ่ะจบแล้ว
อายุมันถึงว่าเขาเข้าเครื่อง
อืม
ของเขาก็รู้แล้ว
อันนี้ก็น่าจะ600กว่าปีเนาะ
เออ
อ่า
663 ปี
ได้ได้ได้
อืม
โอ้
โอ้600กว่าปีอ่ะ
เนื้อนี่สมบูรณ์มาก
นะคือไม่มีริ้วรอยว่าชำรุดตรงไหนเลยนะเพราะว่ามันแกร่งไปหมดทั้งองค์เลยอ่ะ เนี่ย แล้วก็ผิวออกมันๆเป็นแบบ ดินแห้งแกร่ง
แล้วถ้าเราแบบว่าใช้แว่นขยายส่องเราก็จะเห็นไอ้รอยพุนตามองค์พระไงเออ
เหรอ เอาดูหน่อยไหม
เออลองดูลองดูในส่วนที่ว่าไอ้เนี่ยคราบลาลักอะไรพวกนี้เราก็จะเห็นชัดเจนขึ้น
ลองดูหน่อยไหม อืม
เนื้อนี่จะมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
อืม โอเคก็ถือเป็นพระสวยหายากอีกองค์หนึ่งเนาะเป็นพระสะสม
อืม
นะครับ พระเก็บอะนะครับ
พระพวกนี้ก็คือเก็บถ้าจะขายจริงๆก็คงขายไปนานแล้วไม่ต้องรอให้เขามางัดบ้านนะ
อืม อืม ก็เดี๋ยวบอกที่อยู่ไว้แล้วกันเผื่อมีคนมางัดนะ
<laughs>
<laughs> บอกด้วยว่าที่อยู่อยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนนะ
เขียนเขียนเขียนแผนที่ให้เบอร์โทรเลยดีกว่านะเพื่อน
เออ เออ แล้วเดี๋ยวเผื่อจะได้มีคนมางัดนะเรามีพระเป็นหมื่นองค์เดี๋ยวให้คนมานะ
อืม <laughs>
<laughs> โอเคแค่นี้แหละไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ